ใช่
เปิดฝากระบะท้ายแล้วเดินหน้าทีเดียวเดี๋ยวร่วงลงเลยเอาแบบ VIP
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอากูคอกซิ่งนะครับผมวันนี้อากูจะพาไปเที่ยวเมืองกาญนะครับวันนี้ก็มีเรือ นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างแต่ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวบ้านไร่เขาปลาแปบนะครับหรือว่าเป็นอาณาจักรOzนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูว่าอากูจะพาไปเส้นทางไหนเดินทางยังไงดูวิวริมถนนเส้นทางที่เราวิ่งว่าสวยไหมใช้เส้นทางไหนไปบ้างนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไงเจอกันเดี๋ยวรอของขึ้นก่อนนะครับผมวันนี้เราใช้ยูทูบเบอร์คนดังมาช่วยพับผ้าด้วยนะที่ของเรานี่เอง
ว่าขนอิฐไปหมดนี่เลยเหรอครู
ใช่ใช่ยังแค่มันไม่ใช่อีแต่มันมีเยอะเอาไปไล่ ของคุณยิ้มเขา น้อง เร็วๆโอ้โหตายแล้ว
ดีแล้ว
เร็วๆเร็ว
นี่ก็ถ่ายจังยามเช้าเนี่ย
ขนาดกี่โมงเนี่ย
น่า7:30
ตอนนี้กี่โมงครับ
7:50
วันนี้เป็นการขึ้นงานที่แบบตื่นเต้นมากเพราะยูทูบเบอร์มาขึ้นงานให้เต็มไปหมดเลย
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ
ความลงงั้นอ่ะ ได้งั้นนะโอเคครับเราก็ขึ้นของเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในการเดินทางนะครับว่าอากูจะพาไปเส้นทางไหนสวยหรือเปล่า
เดี๋ยวฝากกูแนะนำระหว่างทางมีอะไรกูก็บอกเพื่อนๆ
ได้เดี๋ยวแนะนำเรื่องการเดินทางเส้นทางสวยๆ
ซ่องไหนกะหลงกะหรี่ที่ไหนก็พูดไป
อันนี้เลิกนานแล้วจำไม่ค่อยได้เดี๋ยว
พูดไปก่อน
ถามโอได้ไหม
ถามจริงเลิกอ่ะสาบาน
เลิกแล้ว สาบาน ไปเดินทางกันดีกว่า คุยเรื่องกะหรี่ต่อ
เอาเลย ครับยังไง
กูเลิกแล้วจริงๆโอ
ตอนเที่ยวตอนนั้น
ตอนนั้น
อายุเท่าไหร่
วัยรุ่น
คิดไงคิดยังไงถึงเที่ยวเงียน
ใช่ใช่เหมือนโออ่ะ
แล้ววันนี้ถือว่างานสบายไหมกูไม่ได้มีอะไรเยอะแยะใช่ไหม
ใช่งานสบายอยู่นานๆจะได้บรรทุกของเบาทีนึงเมื่อวานก็ไปส่งมะพร้าวมาเหมือนเดิมก็4 ตันกว่าวันนี้รู้สึกว่าจะได้ประมาณไม่ถึงตันรู้สึกมันไม่คันแหนบเลยอ่ะ
เดี๋ยว ฝากติดตามกูด้วยนะครับเขาได้มีเงินไปเที่ยวอีกเดี๋ยวใครอยากให้กูทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ
ใช่แต่ให้พาไปเที่ยวคาราโอเกะไม่มีแล้วนะเขาปิดตำนานไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่บ้านไร่เขาปลาแปบหรือว่าอาณาจักรOzของเรานี่แหละครับ
เขาจะพาไป กูไปบ่อย
ว่ากูไปบ่อยเดี๋ยวจะพาพวกน้องๆเพื่อนๆพี่ๆไปเที่ยวด้วย โอเคครับตอนนี้กูก็เลี้ยวมาถนนเส้นน่าจะเรียกถนนในหนองตากยาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าวิวสองข้างทางสวยมากเลย ว่ากูขับมาก็คือวิ่งใช้เส้น เพชรเกษมมาเบี่ยงมาทางเมืองกาญแล้วก็ใช้เส้นเขาชมทานมาครับ น่าจะใช่นะน่าจะเป็นถนนที่จะวิ่งมาทางหนองตากยานะ ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็นช่วงเช้าจะสวยมากเลยนะอันนี้มันสายแล้วมันก็จะแดดนิดนึง แต่ก็บรรยากาศได้อยู่นะเดี๋ยวไปเรื่อยๆมันก็จะมี ฝูงเขาไว้เห็นโอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวดูวิวไปเรื่อยๆครับ แล้วยังไงใกล้ถึงไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะผ่านตลาดหนองตากยานะครับสองข้างทางก็จะเป็นแบบมีของขายครับจุดหนึ่งวิวสวยอยู่ครับมองไกลๆมันก็จะมีช่วงนี้ที่เราเดินทางแล้วมันก็จะผ่านตลาดหลังจากนั้นเราก็จะเป็นถนนที่ผ่านมาเมื่อกี้มันก็จะเป็นแบบของวิวข้างทางมีต้นไม้มีอะไร ช่วงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับใช่ครับที่วัดหนองตากยาครับผม โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อ ใกล้จะถึงแล้วอีกไม่น่าเกิน10 โลนะครับน่า จะถึงบ้านไร่เขาปลาแปบของ
ขับรถเป็นไงชิล
ชิววันนี้เส้นทางขับง่ายไม่ไกลมาก100 กว่าโลเป็นการเดินทางที่แบบยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ วิวก็โอเคอยู่นะครับ
ถ้าเทียบกับขับรถคอกไปส่งของอ่ะ
อ๋อขับรถก็ไปส่งของเหรอก็มันก็ได้อีก feel หนึ่งได้ feel แบบแน่นๆหนักๆนิดนึง อันนี้เราแบบน้ำหนักมาไม่เยอะ มันก็เลยไม่ต้องเก่งมากก็แบบ ถ้าเราไปส่งงานที่เราแบกของ4
คือ
ตันกว่ากันไปมันก็
อันนี้เพลินๆเนี่ยชิวๆ
ใช่ใช่
ถ้าแบบนั้นมันจะแบบลุยๆ
อันนู้นมันลุยๆ มันได้ลุ้นได้ตื่นเต้น ทุกเส้นทางเวลาเราอยู่บนถนนเนาะ เพราะเราต้องใช้ชีวิต ฝากไว้กับยางฝากไว้กับ โชคชะตาหลายเรื่องราวนะครับ เส้นทางนี้ก่อนจะถึงบ้านไร่ประมาณ10 กว่าโลครับมันจะผ่านภูเขา มันจะมีวิวสวยมากถ้าเป็นช่วงเช้าหรือเย็นน่ะ อากาศงี้เลยแล้วบรรยากาศดีมากโอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านไร่เขาปลาแปบเลยนะครับเดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคครับผม นี่ก็คือทางเข้าของอาณาจักร Ozrealman นะครับอีกไม่น่าถึงโลอ่ะน่าจะถึงแล้วครับโอเคอยู่นะทางก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับไม่ใช่ลูกรังเดินทางสะดวกอยู่ครับ นี่แหละเขานี้ครับที่มันอยู่หน้าที่หน้าอาณาจักร Oz ครับใกล้ถึงแล้ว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  ด้านงายขวามือของเราคืออาณาจักร Oz นะครับ เป็นไงบ้าง สวยอยู่เนาะงั้นเดี๋ยวเราเอาของเข้าไปส่งในกันเลยดีกว่าเนาะ ไป นี่ครับทางเข้าอาณาจักร Oz
เอาเรื่องอยู่แน่ถนนอะ
นะมันเป็นทางเข้า มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีโอเคครับผมถึงแล้วไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับว่าสวยขนาดไหน
A few moments later.
และนี่ก็คืออาณาจักร Oz นะครับผมนี่วิวสวยๆอันนี้โซนนี้เสร็จแล้วยากขึ้น
น้องกวยเล่นน้ำน้องกวยเล่นน้ำ
ล่ะครับโอ้โหมีสาวน้อยมา
นี่เด็กรับแขก
เด็กรับแขก อันนี้คือโซนที่เราปลูกหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกางเต็นท์พร้อมอะไรได้เลยเดี๋ยววันคืนนี้อากูก็จะนอนนี่ด้วยแหละอากูไม่กลับหรอกมาซึมซับบรรยากาศนิดนึงเพราะว่าเย็นๆอากาศดีเดี๋ยวกางเต็นท์อะไรสวยๆโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูโซนหน้านิดนึงดูโซนหน้าเขานิดนึง เดือนตุลานี่เขาก็จะเปิดให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้แล้วนะ
เอาพี่มาส่งของอะครับ
แล้วเอาไงต่อ
ครับ
เอาของลงเลยครับพี่
ผมคนขับรถผมยกของไม่เป็นหลังผมไม่ดีครับผม
โอ้โห ขับรถอย่างเดียวด้วย
ใช่ใช่
ไม่ยอมเอาของลงด้วย
ใช่ใช่
เปิดฝากระบะท้ายแล้วเดินหน้าทีเดียวเดี๋ยวร่วงลงเลยเอาแบบ VIP
เดี๋ยวจะกางเต็นท์เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศเย็นๆให้ดูอีกทีนึงว่าอาณาจักรOzสวยขนาดไหน
รอดูตอนเย็นครับ
โอเคครับผม
เอาของลงก่อนตอนนี้
ได้
เร็วครับเร็วครับ
กางเต็นท์ก่อนเพราะคืนนี้ไม่กลับคืนนี้บรรยากาศมันได้นอนนี่ดีกว่า ไปเอาของลงกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้หาได้ทำไปเรื่อยเปื่อยแฉะเดี๋ยวเอาของลงนิดนึง
ยก
ทำอะไรไม่เข้าใจเอาเรามาทำอะไร
เฮ้ยระวังระวัง
ไม่ใช่เราเอามายืนทำอะไรทำไมไม่ไปเที่ยว
คุมงานไงครับโอ้โห
เลด
คุมงาน
นิ้งหน่องเนี่ยนิ้งหน่องไปชิมอยู่ห้องสำราญ ดิงจาไปคนเขาชอบเยอะอยู่วิจารณ์ดีมาก
เร็วๆนี้ติดตามนะครับติดตาม
นอนไว้ในหญ้าก็ได้พ่อ
หงายบนหญ้าไว้ไหน
เขาบอกว่าเขาชอบอะไรวิจารณ์อาหารเดี๋ยวผมจะพากูไปวิจารณ์กะหรี่
ไว้ในหญ้าตรงกลางนี่ก่อนก็ได้
เออถูกฮะเดี๋ยวเขาก็หากู
เฮ้ย
ชอบบูลลี่กูหากูชอบหงชอบหอย
ไม่ได้เดี๋ยวพาไปโดตัวอ่อนตัวอ่อนเราอะ แหม
แหมพูดเหมือนไม่ชอบหอย
หอยตัวอ่อนไงที่พูดถึงเนี่ย
ก็รู้อยู่ก็เมื่อไหร่จะทำเมนูให้กินนะ
เดี๋ยวพาไปกินพาไปวิจารณ์
ทำแต่กินแต่นงแต่เนื้อก็รู้ว่าเราไม่กินในเรื่องหงเรื่องหอยเราชอบก็ไม่ทำโอเคเดี๋ยวไปดูวิวตอนเย็นๆอีกทีแล้วกันนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเอาของลงให้เรียบร้อยก่อนไปหาอะไรนั่งชิวๆตอนนี้กูก็กางเต็นท์ของกูเรียบร้อยแล้วคืนนี้กูมีที่นอนแล้ว
แหม
ไม่ต้องนอนในรถแล้วคืนนี้
ครับชีวิตอากูคอกซิ่งครับอยู่ง่ายกินง่าย
นี่ปลาในคลอง
ปลาอะไรเอ่ย
ปลาสร้อย
เหรอชื่อเงี้ยเหรอ
ชื่อปลาสร้อย
เล็กๆเนี่ย แล้วไอ้นั้นอ่ะก็ปลาสร้อยหมดเลยเหรอ
อันนี้ปลานิลอันนี้ลูกปลานิล
ตัวใหญ่ โอ้ตัวเล็กๆเนาะ อันนี้ทอดไอ้พี่เหรอ
ใช่ครับลงตะข่ายลงตะคัด
โอ้
เราอาบน้ำได้เลยใช่ไหม
ทำบาปขึ้นเลย
ไม่ได้ทำเขาทำให้กินหมดเลยทุกอย่าง
ได้นะ
แล้วอันนี้อะไร
อากูมากินไหม
โอ้ดีว่ะ
มอนน้ำมอน
ตรงนี้ก็ได้แต่จริงๆไม่ต้องอาบก็ได้ก็เปียกก็ได้
นี่เหรอ ต้มยำร้านค้า
อ๋อ
อันนี้เอามาให้พวกกองถ่ายเขาทาน
แล้วนั้นขวดอะไรอ่ะ
อันนี้น้ำชา
<laughs> ใช่
น้ำชาครับตากล้องกินไหมตากล้องกินปลาไหม
ถ้ามึงโดดกูก็ดึงอ่ะ
อ๋อเอาเลยครับเอาเลยครับปกติรถคอกนี่เวลาไปส่งงานนี่ก็หาข้าวกินง่ายไหมหรือยาก
ก็ประมาณเนี้ย
ก็มีอะไรก็กินได้ทุกอย่างนะ
ใช่แต่วันนี้มาดีมากองถ่าย ละครก็เลยมีข้าวกินเยอะนิดนึงเนี่ยนี่อร่อยอยู่ครับมันเป็นปลาธรรมชาติสดๆเลย
อ๋อสดๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคืนนี้กูนอนนี่เหรอมึงมาแก้ผ้าอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไง
ถ้าฝนไม่หยุดอากูคงจะต้องนอนในรถคอกตามภาษาของกูละ
อ๋อ เพราะว่าตรงนี้เปียกเหรอ
ใช่ใช่ต้องดูเต็นท์ก่อนอีกทีนึงคือเรากางเต็นท์แล้วไง
อย่า
เพราะวันนี้คือเหมือนอารมณ์แบบเขาไม่อยากให้นอนเต็นท์อะ
แหม
ลมพัดเต็นท์ตกน้ำ
หัวจะด่าขาวตาย
กล้าดูตรงไหนเนี่ย
ขึ้นมาตากปุ๊บเบ็ดเสร็จฝนตกพร้อม
เยี่ยวมันฉีก
น่าดูขนาดนั้นเลยเหรอหลัง
เดี๋ยวกูพาไปดูบรรยากาศฝนตกเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะได้
ไป บรรยากาศยามเย็น
เย็นๆ
นอนนะใครกูเนี่ยวันนี้หาสาวๆแถวนี้
ไม่มีอะครับ
ปลาอร่อยกว่า
โอ้อย่าไปถามบ่อยเรื่องนี้เดี๋ยว
<laughs> จะทำไหวไหมนะ
มันเครียด
ใครเครียด
<laughs> กูเครียด
เฮ้ยกูมีเด็กแถวนี้มึงรู้
ร้ายกาจ
นี่คืนนี้ผมนอนนี่นะปกตินี่คือมาอันนี้มันมาแคมป์กูก็เลยพกเต็นท์ส่วนตัวกูเดี๋ยวเปิด
อ๋อนี่พกไว้ตลอดเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าไปใกล้ต่างจังหวัดที่กูไปวิ่งทุเรียนกูก็ติดไป
อ๋อเหรอ
กูก็นอนเนี่ย
นอนในสวนทุเรียนเหรอ
นอนในบ้านพักแต่เราไม่ได้นอนรวมเขาเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่นอนในบ้านพักอ่ะ
เราไม่ชอบเราชอบแบบอิสระเสรี
อ๋ออิสระ
เฮ้ยพอได้นะเนี่ยถ้าเอาผ้าไปเช็ดพอนอนได้นะโอนะ
ก็โอเคนะโอเค
ได้อยู่นะได้ ได้อยู่แต่ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดเลย อันเนี้ย
คืนนี้น่าจะตกอยู่แล้วมั้งดูบรรยากาศ
แนะนำเลย
บ้านไร่เขาปลาแปบ
บ้านไร่เขาปลาแปบครับอาณาจักรOz
ร้อยเดียวเนี่ยเขาบอกกางเต็นท์ร้อยเดียว
ใช่ช่วงเปิดใหม่
แต่ต้องเอาเต็นท์มาเองใช่ไหม
กางเต็นท์เรา ต้องมีเต็นท์มาครับวิวสวยนะวิวสวยนะเย็นๆนะ
ใช่
พอดีวันนี้มันตอนแรกว่าจะให้ดูพระอาทิตย์ตกแต่วันนี้พอดีฝนฟ้าลงเม็ด
ใช่ใช่
ได้ feel นึง
ถ้าฝนตกก็ดีมันเย็นไม่งั้นมันจะร้อนเนาะ
ใช่แต่ที่เนี่ยจริงๆแล้วอะถ้าฝนไม่ตกพอ4 โมง 5 โมงเย็นแล้วเย็นนะ
อืม
อากาศจะเย็นจะเปลี่ยนมันก็จะเป็นอีก feel นึง
ใช่ใช่
พอดีวันนี้ก็คงได้ดูเมฆหมอกประมาณนี้นะครับ
อืม ก็ชิวๆ
ใช่
กินเหล้ากินเบียร์
ได้ถ้า
เหล้ายาปาร์ตี้
ได้หมด ข้าวต้มกับตี้ได้ไหมเขาไม่ห้ามที่นี่ไม่ห้าม
<laughs> ได้หมดโอเค
ใช่คลิปนี้อากูก็คงต้องฝากไว้แค่นี้เนาะ ดูบรรยากาศสวยๆEP
EP 3
3ครับแล้วก็ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ไงฝากติดตามอากูด้วยนะครับ
อยากให้กูทำคลิปอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะ
คอมเมนต์มากูจะได้
มีไอเดียเนาะ
มีไอเดียใช่เพราะว่าถ้าเราคิดเองบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจ
นะใช่ใช่
ถ้าอยากให้เราทำอะไรเราก็จะ
กูเขาตามใจนี่ใครคอมเมนต์เข้ามาได้เอาที่มันออกได้นะตอนคนคอมเมนต์มา
ใช่ ได้ ที่มันออก ใช่โอเควันนี้ก็น่าจะต้องลาประมาณนี้นะครับ
<laughs>
ยังไงก็ฝากติดตามอากูด้วยนะครับอากูคอกซิ่งนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม